เฮ้ย โอเค โอเค โอเคเรามาลองกันใหม่อีกสักครั้งนะฮะเมื่อกี้เราผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะผม มาแก้มือกันใหม่นะฮะ ยังอยู่กันในห้องเดิมนะครับผมคือ เฮ้ย เดี๋ยวมาลองดูนะรอบนี้จะ แบบว่ากระตุกอีกหรือเปล่านะครับ รอบนี้นะฮะประสิทธิภาพอักบู แบบเต็ม 100% แน่นอน หรือเปล่า อย่างกับมีจิตสัมผัส เฮ้ยเอามาทุกคนคือผมไป แบบว่าเคลียร์ความจุพื้นที่ใน Drive มานะครับแบบว่า ตอนนี้ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ แต่ว่าเกมที่แล้วเนี่ยน่าจะมีบางช่วงที่กระตุกครับเพราะว่า Drive เต็มนะครับผม <laughs> ขอโทษเลยนะ จบเลย โอ้โหสวยครับเพื่อน เอาอะ ตาที่แล้วที่บุกลักวิวนี่เรายับเลยนะ <laughs> รอบนี้ เป็นการแก้มือนะฮะบอกเลยว่า มาละ เกมนี้ มาลุ้นกัน คือผมบอกนะว่าเปิดอาร์บูมารอบนี้คืออุ๊ย ว่าแล้วต้องโดนตามมาโอ้โห HP เรา หายโอ้โห ไม่ดูแต่ละคนแบบยิงแรงมากเลยเฮ้ย เอามาเพื่อนเก็บบทไหมโอ้โห ไหนทายครับผม สวยแล้วเพื่อน ไปทางยาวมาด้วยกันทุกคน เมื่อกี้โอ้โห เขาดันแอลตัดลงมาแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยขอโทษเพื่อน เกือบไป โอ้โหไม่โดนเลย โอเค เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันยังไงเนี่ยโดดไม่ขึ้น โอ้โหไม่ได้โดดนาน โอเค โอ้ ไปหมดแล้วนะครับฝีมือความผิวเรา ไม่ได้โดดขึ้นนานมากนะทางรถยาวเนี่ย โดดไม่ขึ้นแล้วครับล่าสุดสภาพ เอาอะ comeback ดาวเทา เดินเกมฝั่งยาว โอ้โห เฮ้ย เอาเรื่องครับเพื่อน โหรอบนี้เพื่อนเราลั่นด้วยนะทุกคน น่าจะไม่มีปัญหานะรอบนี้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะจะมีคนที่เนี่ย แต่ว่าเสียงอาวุธที่คล้าย VZ แรงมากเลยครับแล้วเขาอยู่ใน B ด้วย โอ้โหนี่ไง เฮ้ยแรงเกิน โอ้โห เดี๋ยวนะอาวุธอะไรครับเนี่ย ตามไม่ทันแล้วนะครับ เฮ้ย ยิงกันแรงมากเลยอะ ตรงเมื่อกี้หลุม B คือแบบวูบเดียวหายเลยครับ ผมไม่ได้สู้เลย เวลาเจอแบบอาวุธแรงๆเนี่ย first shot นี่สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าใคร แบบว่าได้ first shot ก่อนได้เปรียบมากเลยอุ๊ยโอ้โหพลาดอีกแล้วจบ <laughs> ไม่นะ ต้องเคลียร์ที่วาง B ว่ะ คนเดียวแล้วเนี่ย เฮ้ย โอเค เฮ้ย เนี่ยเคลียร์ที่วางได้คือ บอมบีเข้าได้เลย มีบอสแท้งไงมีแบบบอสบอมบีอ่ะคนที่แบบ เล่นอาวุธใหม่อ่ะ มันแรงเกินนะครับแบบโอ้โห ถ้าวัดตรงๆเนี่ยแบบ โอกาสร่วง เยอะมากเลยครับเราเนี่ย เฮ้ย สวยครับ คมกริบนะครับเพื่อนเรา มาวะรอบนี้ทุกคนเฮ้ย คือ รอบนี้ แก้มือได้หรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวนะ มุมไม่ค่อยดีเดี๋ยว โอเค position เราเสียเปรียบมากเมื่อกี้ ถอยตั้งหลักไม่ทันเลย ก็เผลอใน A ไม่มีเลยนะ นั่นไงแล้วจริงด้วย ว่าเราแบบไป B ทุกตาเขานึกว่าน่าจะ B แน่เลย แล้วรอบนี้มา A ไง โอ้ยครับผม เฮ้ยคนปืนแรงยังอยู่ อุ้ย โอ้ my god บิ๊กช่วยชีวิตไว้ โอเค เฮ้ย มาแล้วนี่นะฮะประสิทธิภาพของอาร์คบูที่เรา จะใช้ได้อย่างคุ้มค่า <laughs> โคตรแรงครับผม โอ้ทั้งวิกเด้งทั้งแบบว่า HP กล่องเลือดเราใช้คุ้มทุกอย่างแล้วทุกคน <laughs> ในการแบบเล่นฝั่งบุกเนี่ยคือแบบ โอ้โห อุ๊ย เอาเลยไงแล้ว ฝั่งบุกแต่ว่าโดนบุกไปดิจังหวะนี้ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนกลยุทธ์ว่ะ เอา วัดกันที่ความเร็วอะ เฮ้ย เฮ้ยเคาน์เตอร์เพื่อน โอเค let's go let's go ระวังเนียนอีกคนนะ โอ้โหมาแล้ว โอ้โหคนนี้โหดมากเลยอะ เล่น P7 แบบ มือคมกริบ เอาวะ เฮ้ยเราจะคว้าชัยหรือเปล่า นี่ไง บอกเลยว่า แก้เกมอะวางแผนมาแล้ว ก็ยังหน้าเด้งนะ <laughs> โอ้ เอไม่มีเลยนะ เราไม่วางด้วยบอกเลย
Headshot.
มาละ
Bomb has been planted.
เฮ้ย
Triple kill.
โอ้ย ลูกหมด โอเค ไปต่อครับเพื่อนไปต่อครับ เฮ้ยคนท้ายโอ้โห แล้วในที่สุด เฮ้ย อาวุธอะไรครับเนี่ย
Win.
โหดมาก
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.